สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎความรักของคุณเดือนมิยอหกสี่นี้จะเป็นอย่างไร ดิฉัน kru.A ปัทมพร ผู้ทำนายผ่านไพ่ทาโร่สื่อพลังงานด้านบวกเพื่อแนะนำและให้กำลังใจค่ะ ความรักของชาวราศีกรกฎเดือนมิยอหกสี่นี้จะเป็นอย่างไร สาม สถานะด้วยกัน หนึ่ง คนโสด สอง คนมีคู่หรือมีคนคุยแล้ว และ สาม คนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร เรามาดูคนโสดกันก่อนนะคะ ความรักของคนโสดเดือนมิยอหกสี่นี้จะเป็นอย่างไรสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ความรักของคนโสดจะเป็นอย่างไรอ่าคนโสดคะ คุณน่ะ คุณน่ะจะ เกิดอะไรที่ปุบปับอาจจะมีใครสักคนที่เข้ามาหาคุณโดยปุบปับนะ ปุบปับรับโชค ใครที่แบบว่าเข้ามาจีบคุณแบบไวๆปุบปับเลยนะคะ สถานการณ์แบบว่ารวดเร็วมีมีเข้ามานะคะ แล้วก็ ความรักเนี้ยเป็นความรักที่แบบว่าจะต้องแบบว่าไม่เขาเปย์คุณคุณก็เปย์เขานะคะ เป็นความรักที่มีเรื่องของเงินทองทองเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เรื่องของความรักของคนโสดนะคะ คุณจะเจออะไรที่มันรวดเร็วปุบปับนะคะ เข้ามา มัน มันเป็น มันถึงเวลาของมันแล้วล่ะนะ เขาอาจจะเล็งคุณไว้นานละนะคะ แล้วเขาก็ถึงเวลาที่เขาตัดสินใจว่าเขาจะแบบเข้ามาหาคุณ หรือคุณน่ะถึงเวลาละที่คุณจะแบบว่าได้เวลาบอกบอกความรู้สึกกับเขาสักทีหนึ่งนะคะ มันเป็นอะไรที่ปุบปับใน ในเดือนนี้นะคะ แล้วก็มีเรื่องของผลประโยชน์ อาจจะเป เปกันนะคะ คุณเปเขาหรือเขาเปคุณนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต้องแบบมีเรื่องการใช้จ่ายเงินทองเข้ามา มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยกับเรื่องของความรักของคนโสดนะคะ ต่อไปคนมีคู่แล้วชาวราศีกรกฎ ความรักจะเป็นอย่างไรในเดือนมิยอหกสี่นี้นะคะ คนมีคู่แล้ว ความรักจะเป็นอย่างไรชาวกรกฎ ชาวกรกฎความรักจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนมีคู่แล้ว จะดีไหม อ่ะ คุณกรกฎคะ คนที่มีคู่แล้วเนี่ย คุณจะต้องได้เสียสละ ตัดบางสิ่งบางอย่าง ออกไปในเดือนนี้นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับความรัก คุณจะต้องแบบยอมเสียสละค่ะ แล้วตัวเขาเองน่ะ เขาก็ เขาก็แบบว่าช่างทำตัวน่ารักเสียเหลือเกินนะคะ เลยต้องทำให้คุณที่จะยอมเสียสละ อะไรสักอย่างหนึ่งน่ะเพื่อเขานะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความลุ่มหลง มันมีความลุ่มหลงกันอยู่นะคะ แสดงว่า ที่ผ่านมาเนี่ยคุณ คุณตกอยู่ในภาวะที่คุณไม่อยากออกอ่ะมันเป็นมันเป็นความรักที่ลุ่มหลงซึ่งกันและกันแล้วไม่อยากออกไม่อยากปลดพันธนาการแห่งความลุ่มหลงนี้นะคะแล้วในอนาคตเนี่ยจะต้องมีเรื่องที่จะต้องแบบว่าแอบแอบทำแอบทำอะไรสักอย่างหนึ่งแอบทำอะไรสักอย่างหนึ่งดิฉันดูแล้วแล้วฉันดิฉันหวั่นใจเหลือเกินดิฉันหวั่นใจเหลือเกินว่า ไอ้ความลุ่มหลงกับการที่แอบเนี่ยมันเหมือนกับว่า เหมือนเหมือนคู่ของคุณน่ะหรือตัวคุณเนี่ย มันแอบนอกใจอ่ะมันแอบนอกใจกันอ่ะมันไปมีโลกที่สองอ่ะนะคะประมาณเนี้ยเนาะดิฉันก็อ่านตามไพ่นะมันอาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงกับใครบ้างนะคะเพราะว่าการอ่านทีเดียวเนี่ยมันไม่ได้หมายครอบคลุมกันทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของชาวราศีกรกฎหรอกนะคะแต่มันต้องโดนกับใครบ้างสักคนแหละที่เป็นชาวกรกฎที่มีคู่แล้วหรือมีคนคุยแล้วนะคะระวังว่าคุณจะต้องเผชิญกับสภาวะของการที่จะต้องเสียสละตัดใจเพราะมันมีเกิดของความรุ่มหลงและก็มีการแอบทำอะไรที่แบบแบบว่ามันลับหลังกันอย่างเงี้ยนะคะอ่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันจะเป็นแบบนี้นะคะอ่ะต่อไปคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนความรักของคุณในมิยอในเดือนมิยอหกสี่นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเพื่อนสนิทหรือเปล่า หรือเป็นแค่กิ๊กเป็นแค่คนคุย คนแอบแซบ อ่ะเอาละค่ะ ก็ ตัวคุณน่ะ คุณมีความหวังนะคุณมีความหวังคุณรักเขาคุณมีความหวังว่าคุณจะมีอนาคตที่จริงจังมีครอบครัวไปกับเขาแล้วก็ตัวเขาเองอ่ะก็เป็นคนที่น่ารักมีเสน่ห์น่าหลงไหลซะเหลือเกินนะคะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะมันก็เหมือนแบบต้องมนอ่ะมันมันมันเข้ามาโดยโดยที่แบบ มันเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดอ่ะมันเหมือนต้องมนกันเข้ามานะคะแล้วทำให้เกิดความสัมพันธ์นี้แต่ในอนาคตความสัมพันธ์เนี้ย มันจะชัดเจนขึ้นนะ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนมันจะจบลงแล้วมันจะเป็นอะไรที่ชัดเจนซึ่งมันอาจจะชัดเจนว่า เขาเลือกคุณแล้วก็ คบกันแบบเปิดเผยหรือเขาเลิกกับคุณเพื่อที่จะจบความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้นะคะมันก็เป็นไปได้สองอย่างนะอ่ะก็รอดูกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎค่ะเอาละค่ะดิฉันครูเอปัทมพรนะคะก็ทำนายไพ่ทาโร่ด้านความรักให้กับคุณไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะให้ดิฉันด้วยอาจจะกดคำว่าสาธุนะคะหรือว่าขอบคุณหรืออะไรก็ได้นะคะกดให้กำลังใจให้ดิฉันได้รู้ว่าคุณดูแล้วคุณรู้สึกอย่างไรนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ